ซื้อเกวียนหนึ่งเล่ม เดี๋ยว
ค้าขายสมชายไม่ยัน ต้องทำงานแลกเงิน เสียจนเกินกำลัง
เมื่อเก็บเงินมาได้ เอาไว้เลี้ยงหลาน ได้เก็บเงินซื้อบ้าน ได้หนึ่งหลัง ซื้อวัวหนึ่งคู่ เพราะรู้กำลัง ซื้อเกวียนหนึ่งเล่มก็หมดสตางค์เต็มอัตรา ด้วยอุปนิสัยฝักใฝ่ธรรมะ เคารพพระรัตนะ รักพระ <coughs> รักพระ รักพระศาสนา รักพระ อะไรวะ ด้วยอุปนิสัยฝักใฝ่ธรรมะ เคารพพระรัตนะ รักพระศาสนา รักพระศาสนา